วันนี้เป็นครั้งที่43ตรงกับวันที่22 2เสิอนธรมางาพัา้ยายกพระเจ้าเกิเชื่อดาบุมงขเป็นวาจารยายาติผูนวายผู้ทวชาและรชาสังฆาุชาแด้เป็นอาจารย์ยาบูชาลาองค์พระคมปฏิเทระเจ้าองค์ปูชู่เรื่งคูมัเดลรกรุชาตลอดทั้งผู้วาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินามานีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรจงมานวธนาในการสวดสารยายมของข้าพเจ้ามีขอใภาพาคุณพระรัาตนไกยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมันดานจิตของข้าเจ้าให้เป็นสมาธิอันควรแกร่การสวดสารยายมงต่อไป บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสาัญตาจักวาลีสวตรลาคัจตุเทวตาสังฆามุริราชสัสสุนันโตสังฆโมกตางสังเกตการมีจารุเปค้ยนสิขรแต่เทิดศรัทาลิเขวิมานที่เปรตเทตข้ามมีตระเวนาคานี้เคี่ยมถุนเฮงเกเทกุมาเจันว่าชลาสวีสมีข้ากัตาบ้านัการิฉันตาสติกิยมุนีวัชรังสาธุภิรมย์สิกานตุถมสวรรค์กลัวแยันถ้าถมสวรรค์กลัวยันตรามสวรรค์กลัวยมันตั โมดีสอมบสนนมัสกัดซีกาถ้ารามตสามโกตัวหนาตัวสมาสรณสเรามุสัากตัวหตัสมาสรเรตสารนรมดสากตัวหตสมบูราโมีสสามบัสวดสจากทยาังที่มีสาระาอันยังพุทมีสาระวาาอิติรังสตจกวิธีนัสุทีมนตัวสมนันที่มีสารังอันยังขมมมีสาระวาอิติรังสตจาวิีัสุตทีมีตัวสมบูนั่นที่มีสารังอันยังสังคูมีสาระาวาาอิติรังสิตจากวิธีนั บทที่สี่บทสวดมหากรุณิโกนาโทติอาริคาถามหาการุณิโกนาโทอัธายาสัพปะปานนัมปุเรตวะปะระมีสภาวะโตสโพติมุตมังเอเตนะสัจจะวชินนะมหุตตสภวปตะวามหาการุณิโกนาโทหิตายาสัพปะปานีนัมปุเรตวะปะระมีสภาวะโตสโพติมุตมังเอเตนะสัจจะวชินนะมหุตตสภวปตะวามหาการุณิโกนาโทสุขายาสัพปะปานีนัมปุเรตวะปะระมีสภาวะโตสโพติมุตมังเอเตนะสัจจะวชินนะมหุตตสภวปตะวา โมทีห้ามสุวมหาสมัยสูรเอวามีสุตาเอกังสมัยยังกวาสเกสุวิหัรติกเปิลกที่ิม่ันตาบีผูสักเกียรติสิงจกานทีหินผู้ผู้สัเกีติสิ่งสเพว่านักติงหิตัศนิตรูกระาบุหินเอวามีสุตาเอกังสมัยยังักราสก

คนโตปัตุระหังส่วนประกตาด้วตาบันตังพิวราเทวาเอกมันตานสุเอกมันตังทิตาโก้เอกาเรวตาตัสิเกมังกรลาภาสิมหาสมัยอุปวนรณสุบินเทวกายสมาคตาอาคาตมหิมังสิมยังทิ่ไตวะอภาลชีตสังเกตระโกปราเทวตาตัสิเกมังกรลาภาสิแต่ตาพิกระบุสมายทางจังจิตตังอนุกุตโนอุชุกามการสุสาราธีวเนตตาเห็นตวายทายาละขันติบทิตาติ อโบราเทวตาโตศเกมาคาธาบาสิเยเกจิพุ Denver. ทธังสนอโคบราเทวตามตสเกมาคาภาบาสิเชตวะคีรังเชตวะปริคังินตะขีรังุหังจมมีชา ตจารันตสุธาวาภิมลาจักภมนัตาสุสุนัาติระโคบาลาเทวตาปตุสิเกมาคาบาสีเยเกจิพุทธังสารานักตาเสนัเตฆมิสติอภัยยปมีภัยยมโนสังเทหังเทวกาญญาณบริสันติเตอระโคมาลาวาภิคูอมเดศิเยปุเยนาภิกเวทัสสุลกตตาลุสุจิวตาสินตังติปตาทัตนายุสังกจจะเยปิเตขยหิโสติตามันธาลังโตสมัสปะตาเตสปิวันตาลังอิตรายวันเทวตาสันนิปดิตาหิโสเชหาปิมาหังอิตรหิเยปิเตภิกเวภิสัตติอนาขตา ทานรองหันโตสมาสบุษธาเตสัปีพุนตานังเอตระมาเยวะเทวตาเสนิยมีตาภวิสติเสยท้าปีเมืองเอตระยิอาจิกิสามิพิกเวเทวกายานามานิคิตายิสามิพิกเวเทวกายานามานิเทสิสามิพิกเวเทวกายานามานิตังสุนาะถาทุกังมนัสติกโลธะภาศีสามิติเอวามเตติโคภิขุพันโตปะจันโสโสเอตตะเทโวจะ สิโลกรรมนุกัสสามีข้าคุมภาลัสติตาเยสตาคิริดกับรางป็เหตุตาสมัยตารประดุษห้าวจานีนาโลว่หังสาบิสะพโนโอทาตมัสสาสุภาวาวิปัสสนามาลาบิโยบจิเตยตัววะเนกปิรวัตะวจนจตอมันยิสตาสาวเกสสิเนตเตว่ากายาบิกระตเตวิชานาราบิโกเตสอาตพังงังกะลุงสุตวะรุสตัสศาสนาเตสับุญยะลมนุสสานังทเสนัง ค่ะอพยพเกสต์า <polarization> มังคุงสหัสสางฆัสทินสตางเอกังสหัสสนาอานุสานามังคโสเปกตามังคุงทิชาสภาพังค์กัณฑสภามีเยียวยวกัิดวานสุขวานตตุวมันจะยิสาสาวเกสติระนเรตเดมเทว่ากายภาพกันตาเดวิชานาถพิกบเยมังคิดีสามีขีราหิ่รนปุปวสตาสาัสาวะขาคุมากะปิเลวะทวัยที่มันโตชุติมันโตน้มันนยสันซิลโมามาพิกุมสติมันนางเจ้าสหันนาวีมันวัุตายเกตวหน้าโนิาทว่านี่น้อมันโง สาตาคิราติสาสาเยข้านานาตวานีนอิทิ่มันโตชิดีมันโตวันาโนยสัจจินวท่ามาพิกุมสติันนัอิเจเตโสขาสาซาสาเยข้านานาตวานีนอิทิ่มันโตชิดีมันโตวันาโนยสัจจินโวทามาพิกุมสติันนั เวสามิตาปัสตายาขานานรวานยที่มันทศถิมันตันั้นนยสัจจิมุนะมาบีุนสติมันั่งคุณผูรรักษาเกเวลัสสิเวสนามิโยนัสตัสสังยาข้รปิุรรักษาเอกทธาสมิิมันั่งปุริมันสัจจิศาลาสาตัสโภานติคัมานาที่ปติมาลายชายสัตว์โศตาปิตาสาวโหยี่ันาหน้ามาบีคุณสติมันั่ง

ปัจจัยมันที่สางราชาวิลูกบขกว่าสาดนะข้างที่ติมาราชัเซนโซปตปิดกาบวยินทานั้ม่าพบรายทีมตองใช้ที่มตัวนั้วน่วยสื่อสื่นว่าถ้ามาที่คุ้มสิงที่มันนั่งอ้ตอนนันะที่สางลาชาคุยลูกตาบัสาดที่ข้างหน้ที่ติมาราชัยเซนโซปตาปิดกาบุยินทางนั้นแม่มาพบรายที่มันต้องใช้ที่มันตัวโั้วหน่วยสื่อสม่นว่าถ้ามาที่คุ้มสิ่งที่มันนั่งปุริมาที่สังสัตว์ตลอดโสากินเองนะบุรุษก็ မယကုတေဒုဝေတုဝိပုစ္စိဘိပတောသာနံနောကမဆေတောဇကိနုကတုနိခန္တောသပနာတောဘမံယောတိယောသုတောသမာတိတိရ సే နောဇကတပုနပိုရာစာရှင်ောသဖို့အာခောပာစာစိခောဇေဝတိမ္တူဇေဝသာယေတေဇဉ္ဇေယေဇာနောကတာပါသနာချုဗိမာဘေကမုသတိဝနာအရာခောနာပါသနာခဝေသလံစာဇကကမ္မရာဆလာကုပယခာဆိုင်ယတိဗိယမနသန္ဓါဇ อาภูนาคายะสัจโนเอรามโนมหาลโคโสปคัาสิบิติมนังเยนัคาราเชสหัสสาหานติทิพายิชาปักขีวิสุจพุเวหาสาเตมนาบฉัปตาจิลาสุปนาอิติเตสารามาวยันธานาคลามานาคราชาลามาสิสุปนัโตเขมมากาสิพุทโธสฮายุวะจายุปะหาันตานาคาสุปนาสมาการสุพุทังชิตาวชิราเถนะสมุทังสุลาสดาพาตโรวสวาเสเต อีกทีมันโตเยสัตสินโอกาลากัญชามหาภิจุลาอสุราธาวีข้าเวปจิตติสุจิตติตะบานโอโทนโมจีสานตตาพลิงพุตานังสุเพวิโรจนามาการเสนหิตตบะพลิงเซนาลามุพันธมุปกะมุสมยยอดธานิพันเตปิสุนังสมิติงว่นังอาโปจะเทวาปฏิติปฏิ อ้าปากเทวะพัตวีเตโชวายุถ้าขมุวาลุนาวาุณาเทวะโสโมยัสจัจามีตากรุณาคาญิกาอากูเทวายัสสัินโอธาเดเดหะกัสปินานาตวานิโนยิมโตสติมโตนัมโนยัสสินโอมาธามาพิคมสติมนางเวทุกเเทวะชาลีจัสมาจุทุเวมาจินิสุเบนาลันจนถ้ามาขูบอลากิตาจุยสุเบนิศาเทวะทุยามาคูบอลาขิตานาขาตานีบอลาขิรวาขูบอละอาคูมันถ้าวลากาวาสุนาวาสุโวสิทุปักข้าปุรินาทุ ถ้าเศรษฐะการจับบินนานาัวนี้หนุ่ยที่ผมต้องชดีผมตันั้นหนุ่ยเส้นหนุ่ยนั้นมาพิกุ้มตีมันนั้นถาคุสับคุเทวราชรามันคลีสิกาลีว่าลีรกาจโรชารุมาภู้ายผูาชนนวลนันชั้สมาชิกอตาจะเนืสกาบสุนีรูจักคุยกับคุยกับสาวเนืสินุถ้าเศรษฐะการจับบินนานาัวนี้หน่วยที่ผมต้องชดีผมตัวนั้นหนุ่ยเส้นหนุ่ยนั้นมาพิกุ้มตีมันนั้นสมานัมหาสมาชามนั้นรสามรู้สุดแต่มาคิดถ กิตาบรสิกากูอาคูมโนรสกาธาคูหาลโยเทวาเยจโจหิตาสโนปราคามหาปรคาคูเวาเยสิสิโนถ้าเสนการสวนนตัวนี้หน่วยที่มันตสุติมันตันนนวยสิโนวมาพิมสิมนังสุกากรุณาอุณาคูเวทาสาสาอกคารัคยาปะโมคนาคูเทวาิจักนาสตามตาหาลกชานิสกาเยสสิโนนยังคาอาคาปิโนโยสาบวิสติถ้าเศรนการสเวนนะตะวนีโน่วยที่มันตสุติมันตันนั้นหน่วยิสิโนธรรมมาพิมสิมัน จะเยสันสินโอล่าพี่ตะการลามาเสถาชุตินามาจัสรวาณิมาราติโนอาคูอัฐาคูปรมิตาสิสิริยะกาสุภินานาตวานิโนที่มันโตสุดที่มันโตวันน้โนเยสันสินโอล่ามาพิกุมติมานังสันเทเตเทวานิการยะสุภินานาตวานิโนน้ำวันวันเยนะอาชุเยจันเยที่สาสหะปวุชาติมังคีรังโอคัตินามานาสวังสกิมโอคัตตะลังนาคังจันทรวาสตาสตังสุพงมา ปพรามัโตจากปุตตะที่มันโตชาสนังกุมารุูกโสภคาสมิติวนังชาเชพมรกนามมหาภูมิทิติทัติอุปปันโนชิติมันโตพิสมากายโยยสันติโสทเสยตถาอิสราอาคูปเจกว่าทีโนเตสตามันโตอาขาวิว่าทีโตเตสเพเพกเตสินเตเตเวเชพมเกวาราศินาพิการมิภาษาการสามารถที่อังกฤษาคาษาถ้าภาษาาละเขนับภาษาหมดมันตุโกสมรติบริวารใธรรมะบุญมุชิธาโคจินาอิติตถาคาสิโนกนหาเสนังอาเปสยิอ่าเอามาลิก

อาเปิปาน่ะหาจัสันวาาเรงบบสโกมีโคยยงสวิุโวจุทาวันติสักตัวสมวเสาตาพังอายว่าคขดวานันมาตุมติยิสทาสาเสินรเตนาราเสนาพี่กันตาเตวิชานาถาพิกโวเอสอาตัปมังกลุงสุตวาพระศาสนาวีตาชินีประกามุนีสังรมปิเิชยูสเพวิชิตสังคมาวิยติตัยสินโนมโหทตีสหพุเฮนิสาวกอาทิเชนสุตาติ หมที่หบทสวดจุลลาชยะปกรณนโมเมพุทเตชัสสารตนาตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารายะปราเมสุราสิทธิพรมาจะอินทาจะจรุโลกาคัพิรักาสะสมุทาภูตุงคังคาจะสะพรมะชชยะประสิทธิพวันตเตชยยชยะทารนิธารนิอุทธิอุทธินาทีนาทีเชยะชยะขะพลละตนณะทิไรใสเสนะมรุราชะพลนราชีเชยะชยะคำพิรโสภินนาเคธนาคีปีศาจภูตะกาลีเชยะชยะทุนนิมิตาโลคี เชยะชยสิงคีสุธาทานมุขชาชยชยวรุณะมุขะสาตาชยชยจามปาทินาฆคุณละคันทุกไชยชยคฆะชาคนนัตตุรงสุกราพุชงสีห์พระยาตีพระยาตีปาชยชยวรุณะมุขะยาตาชิตตาชิตตาเสนาลีปุณณะสุทิพนารตีเชยเชยสุขาสุขาชีวิเชยเชยทลรนีเตเลสธาเชยะเชยทลรนีสัตติงสธาเชยเชยมังคลารัญญาพมันเคเชยเชยวรุณายาเคเชยเชยะละกเสสุระ ปุ้ชาเตชาเชยชยพรหมมินทคณาเชยชยราชาทิราชัดชชยเชยะปทิวิงสัพพังเชยชยอาหารันตาปเจกับพุทธสาวังเชยชยะมเหสุโรหะโรหดินเทวาลมมา สุลโคเชยชยนาโควิลุหะโกวิลุปะโคจันทิมาลวินเชยชยะอินโทจะเวนเตโยจักุเวโลวะลุโนปิจัอคิวายโยจะปาชุมโมกมารโอทัตตะลทากโกอัธาราสามหาทิวายอิสิตาปัสอาทโยอิสินโนสาวกาสภาเชยรามโมผู้วันตุเตเชียธรมโมจะสังโคจะทสปาโลจะเชยกังเอเตนะเชยเตเชนะเชยสดทีผู้วันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนหฮนตุเตเชียมังกลังเชโยปิ พุทธะสติริมตอยัมาลาสัปาปิมตวปาเรีอโคสยามพุทธิมงคเลพมงคิตาชยตารวมมากคนามหิสโนเชโยปิพุทธะสต์ิริตอายัมาลาสัปาปีมตัวปราเรีอโคสยามพุทธิมงคลปลมงคทิตาชยะตถาอินทักษนามหิสโนเชโยปีพุทธะสติริมตอายมาลาสัปาปีมตัวปลาเรีอโคสยามพุทธิมงลเลพมงคิตาชยตาธาทีว่านาดมหิสโนเชโยปิพุทธสัตว์สิริมตัวอายางมาลาสัตปาปิมตัวปลาเรีอโคสยามพุทธิมงคลเลพมงคลทิตาชยตาาสุปาน เชยปเชยปีปศาสีมัตอายังมาลาัจปาปีมัตโตปรยาชโอควรสยามุติมเลปมุิตาชิยตถานาคขนามเฮสนเชโยปีพศัตมัอายัมาลาัจปาปีมัตโตปรยาชิโอควรสยามุทีมเลปมุิตาชิยตถาสะพรหมขนามเฮสนเชยโตพฤยามมเลส มูลเศรษญยานังนั้นที่ว่าโนเอวังตะวังวิชโยโหอิเชยสุเชยมาเกเลปาราชิตะปังลเกศศิเสษพระทัิโปกลเลอภิเศกเกสภาพุทธานังอาคัปโตปมุลให้ติสุนัขตังสุมัคลานสุปภาภตังสุมุติต่างสุภโนสมุทโตจะจะสุยิธามรมจาริสุปัทักินานกายกรรมวาจะกรรมังปะทักินังปะทักินังมโนกรรมวังปณีหิเตปะทักินาวปะทักินาวกัตตวานะลับปะเตเทปะทักินเนเตอัถะสัทธาสุกิตาวิลุหะพุทธศาสนาอโลคาสุกิตาวนทัสสะหัสาเพหิ ยาติพิสุนันโตควรโทเยเทวาอาชิมินทานิที่กตาทิคายุกัสตางตุสุกิตาฮงตุสัพพะทาลคันตุสัพพะสัตตานันลคันตุชชน่าศาสนาญากาจิปัทนาเตสานสับเพปุเรตุมโนรถายุตตาการปวัสสตุวะสังวัสาวาลาการุคขจุปทาวเตสานิวาเรีจดจัศปัตากายสุขังจีสุขังอรหัมตุยถาละหังบทที่เจ็ดบทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวเสุตังเอกสมุยยงกว่าสงวะที่ยังมีหติีเชต่ว่าในอนาทบิศิษยาสามีต่โคพระวาี่ขุมันเสิพิโวติพัตันเตติเตพิขุมันโตจสุุเอตาโวจัอินทมจัปขวาอุปาทาวาพิกเวตทะกตานางอุปาทาวาตทกตานางทาวาทา สาธาตุธรรมนิตตาธรรมนิยมตาสเพสังขารานิจติต uh <void> ังทะขะตัวพีสัมผุสจติอภิสมิติอภิสมุติมาอภิสมิตาบาจิกติเตเสสิปัญญาเปติปัญธาเปติวิวารติวิภาสติอุตานิกรลงติสเพสังขารานิจติอุปาทาวาพิเวตาทะกตานางนุปาทาวาทะทักตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขารานุการจิตังทะขะกตัวพีสัมผุสจติอภิสมิติอภิสมุทิตวาพี่สม uh ิตาบาจิกติ เทเสสิปัญญาเปติปัญธาเปติวิวารติวิภัสติอุตานิกรลติสัพเพสคาราอุปาทาวาพิกเวตทักตานังอนุปาทาวาทักตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมานันตติตนั้งแต่ทักกตัวพิสัพพุติอพิสมติอพิสัพพุนิราวพิสมิราวาจิกติเทเสสิปัญญาเปติปัญธาเปติวิวารติวิภัสติอุตานิกรลติสัพเพธรรมานันตติอินธรมโวจักขวาอันตามนาเตพิคุณตภาสิตาพินันทุนติ บทที่8บทสวดพันเทรัตนาคาถาแปลอตีตังนาวาเขามียะนำมปเลี้ยงเคนะกต่างบุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและควรไม่ควรทวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยละถาตีตามประินาจ์อปัยนตังสิ่งใดเป็นอดีตก็ลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึงปัจจุบันนั้นจ์โยธมารตถาอัตวิปัสสติอสังหิลังสังขปังตาวิธามรูเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นจะมองในหน้าที่นั้นนั้นยังเจ็บแจ้งไม่งอแงแข็งของคนพวกคูนการเช่นนั้นไว้อธิบายกิตตบางตะปังคนสัญญาว้านเราสุเวควารปิดปิดกิจต้องทำในวันนี้ใครเราจะรู้กับแต่แม้วันพรุ่งนั้นฮินุสา้ารตีน้ำหาสีในน้ำมัจนาเพราะว่าคนเพียดต่อมาจุรราาาาผู้มมมมมีีีเเเสสยยนหหัักออไ่ำบวฬ วิหารีมาตาเปยงโวรันตะมันติรางตามเบพันเทกะลันจุติสันโตอาจิกเนมุติมุนีผู้สมงบย่มกล่าวเลียงผู้มีความเพียรอยู่เช่นนี้ไม่เกี่ยงค่ะหน้าวันกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีลาตีเดียวแม้กับผู้มีลาเตียวลาตีเดียวก็น่าชมยโยดโยดโยดบทที่เก้าบทสวดธรรมมะสังเวชค่ะปัจเจเวคขณะแปรสภิสังฆรานิจาสังขารคือร่างกายและใจและรูปธรรมนามธรรมานทั้งหมดสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้ว ดับไปมีเรยวหายไปสเพสังคาราทุกขาสการขึ้นร่างกายและิตใจและรูปธรรมนามประทาทั้งหมดสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเกิดเจ็บตายไปสเพธมารันตานตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งนี้เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสี้ยไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรที่ว่าเป็นของเราว่าเป็นตัวเป็นตนของเราอะทุวงชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวงมราังความตายเป็นของยั่งยืนอะว่าสังมะยามริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแพ้ มาละละประิโยสานางมีชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมอันนี้อตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมาลนะนางเมนี่ต่างความตายเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่สังเกตอายางกายโยจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญ,ญาณุขันปัสจาวิญญาณชนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วที่เสสสติจากนอนทับปฐวีซึ่งแผ่นดินกะลินขลังอีวะประดุจว่าท่อนไม้ท่อนฟืนนิรันดร์ทางหาประโยชน์ไม่ได้อันิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะ อุปาอุปาทว่าวยาธรรมมิโนโมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชิตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วยังดับไปเตสงวูปะสางโมสุขุความเข้าไปสงบระงับสังขารงทลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเป็นสัตตามารันติจะสังเายรทั้งพวงกำลังตายอยู่มาเรียนสุจม่ิดเสเ็ที่ตายแล้วที่กำลังตายแต่เทวาหาังมาริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนั่นที่เมเอถักสังสยโยความสุขใจในความตายนี้ย่อมไม่มีสำหรับเราบทที่สิบบทสวนเมตายังกินจิบ ยังกินจิบกุสลังกำมังพระสัพเพหิพระเตหิกตังปุณังโนนมุตตุสุนันตุโพธโยเทวาสิมิทเนธิกตาดิคายกตาสตังตุสิกิตังตุรุขามุจโตมาตาบิตาสุกิตังตุรุขามุจโตสัพเพียาติกาสุกิตังตุรุขามุจโตสัพเพอียาติกาสุกิตังตุรุขามุจโตสัพเพียปิสัพเพียกาตสัพเพเปตาสุกิตังตุรุขามุจโตสัพเพอาจาริโยปัญญาญาสุกิตังตุรุขามุจโตสัพเพียนาคตาสุกิตังตุรุขามุจโตสัพเพเทวะสุกิตังตุขามตส พสามารถตีนานสมิชาตุโบบที่สิบเอ็ดบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมบที่สิบตัคันดิไมยติภะวานนโมบที่สิบตัคันดิไมยติภะวานนโมบที่สิบตัคันดิไมยติภะวานบทที่สิบสองบทปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหาริวัสเนทุเปคะเลิปุถิกคะเลตะหิงตะหิงตาธรรมธาลีนับภวตุปุจิตาสนทิงกะโลเตถาวิหาริมนทะเลเทราจะมัญชาณวการภิกขุลุงสา รามิการธานาบดีอุปัสกาคามาจเทสานิคมาจิจลาลาสปานะพุตาสุกิราพระวันตุเตชลาปุชาเยปิจันตนาสัมวาสังเสริญาตาปวัวปาริกานิยายนธรรมะตรังอภิจเตสะเพปิทุกขสสกโลกโลตูสังขยังธาตุจิรังสตังธมุทมัจจาลาสุขลาสโคตุสมัคโคจะอัตตาเยชิตายะอามีและกัตตูสังขโมสะเพปิธรรมจาริโนวูติงสปาปุญเยามาธรรมเียะปเวจิเตปะชนาหุตุสะเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาตรังภเวชตโตกาเลเทวุภววสตุ พุตธิภพอายะสตานังสมิทันเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะัตตาชางรักนิจังรักคันติปุตตะกลงเอวังธรรมีนาราชโนประชางรักคันตุสาวาทบทที่สิบสามบทสวดเทวดาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาชนินลูกขาพญาปัตตาชนิพญาโสกปัตตาชนิโสกของตุสัพเพปิ ปานิโนเอตาวตตาจามีสัพพธรรมุนสัพพังสัพเพเทวานุโมตุสัพพะสัพพิยาานันทัตตุสัทายาสีลังลักตุสัพพทาพรวนาวิตรานุกัจตุเทวตากตาบทที่สิบสี่บุษวดสมุขคนคางาักตุสัพพังสมังคัลังลักขตุสัพพเทวตาสัพุธานุภาเวนัสุติมตุนิรานตลังลัตุสัพพังสมังคัลังลักขตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสุติมตุนิรานตลังลัตุสัพพังสมังคัลังลักขตุสัพพเทวตาสัพพสังฆารุภาเวนัสุติมตุนิรานตลัง บทที่สิบห้าบทสวดสัพเพุทธาะละปตามเจกกนะเจยังพลันตาลสติเชนะคำไม่มีสับโสสัพเพุทธาปะละตามเจเกนะเจยังพลันตาลจติเชนะคำไม่มีสับโสสัพเพุทธาปะละตามเจกกนะเจยังพลันตาลจติเชนะคำไม่มีสับโสสัพเพุทธาปะละปตามเจกกนะเจยัพลันตาลจติเชนะคำไม่มีสับโสสัพเพุทธาปะละตามเจกันะเจยังพลันตาลจติเชนะคำไม่มีสับโสสัพเพุทธาปะละปตามเจกกนะเจยัพลันตาลจติเชนะคำไม่มีสับโสสัพเพภูธ พร,ระบลาปตาปับเจ้ากำลังใจพระลานตระหัตเตชินี่เรามิมีสับโซสเาเพพุทธาบาลาปตาปับเจ้ากำลังใจพระลานตระหัตเตชินี่เรามิมีสับโซด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้า,าได้สวดส,สาธยาย,ายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าน้องเก้าอุทวะอุทิศถวายเป็นราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิกิริตรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพุทเสด็จสุวรรณพาไลา ขออนทสง์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นศักดิ์รีมงคลแก่ข้าพเจ้าที่แล้วคลาดปลอดภัยจากทุกสงโรคภัยอันตรายน้ำพวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงมีสมาชิกอาชีพอันเทาความว่าไม่มีอดอยากจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาชิที่ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมมานสมเด็จพระพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความมีการตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้ในโมทนาสาธุในบุญกุศลนี้ปวดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งุนภาพแห่งวัตถุมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายะสิทัั้้งงงงงปลลาาายยแททะเรถถึววตุมคี่รงเมสาา่อณิต ภาพบริสุทธิ์อำนวยคนให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ปกครองผู้บาการทน